สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านติดตามโรงทานเรียบร้อยแล้วน้องจาจาจะพาไปเบิงศาลาทอดกฐินเพิ่นเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ มีตาลูกตาหลานเลนโหลน อันนี้สิไปเบิงศาลาทอดกฐินเพิ่น หลังจาก นั่นโรงทานเรียบร้อยก็สิมา บริเวณวัดค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ บริเวณวัดเพิ่นจะมี พญานาคปรางหยังน้อนี่ค่ะ วัดป่าจิก สิริอภัสราธรรมานุปัสสีค่ะ นี่ค่ะอันนี้นั่งแบบค่ะพี่น้อง
3 2 1 0 พอแล้ว
อันพญานาคปางหยังคะนี่ขออนุญาตถาม
สุด
พญานาคเพิ่นปางหยัง
2 1 0
ปางนี่เพิ่นปางหยังฮึเพิ่นชื่อว่าจังได
อันสองอันพญานาคเพิ่นปางหยังว่าท่านพร้อม
โอ้ปางนาคปก โอ้มุจลินบ่คะนี่สาธุ พญานาคปางนาคปกมุจลินว่าซั่นพี่น้อง สาธุเด้อ พญามุจลินเดี๋ยวน้องจาสิพาไปอ่านค่ะพี่น้องขออนุญาตเด้อปู เห็นแล้วค่ะพี่น้องค่ะ นี่เด้ พญามุจลินนาคราช นี่ค่ะคาถากับประมาณนี้มุจรินเป็นพระพุทธรูปปางนาคปกที่ปรากฏใน พระพุทธประวัติ ครั้งพุทธกาล สัปดาห์ที่6แห่งการ ตรัสรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขณะ เสวย วิมุตติสุขทรงเสด็จไปประทับนั่ง ขัดสมาธิใต้ร่มไม้จิกโดยมีชื่อว่ามุจริน ทางทิศ อัคเนย์ค่ะทางทิศอัคเนย์แห่งต้นพระศรีมหาโพธิ์ ตอนนั้นเกิดฝนตกลงมาเป็นเวลา7 วัน พญานาคตนหนึ่งมีนามว่า พญามุจรินนาคราชเกิดความเลื่อมใสในพระพุทธเจ้า อันใจกันบังค่ะพี่น้อง แล้วก็อหย่างเนาะ จึงได้แผ่ พังผานป้องพระพุทธเจ้าเป็นเวลา7 วันเมื่อฝนหยุดตก พญานาคก็คลาย ชนดจำแรงกายเป็น มานพ เช้าเข้าไปถวายอัชรีเฉพาะ พระพักตร์อ่านผิดอ่านถือขอโทษขออภัยพี่น้องเพราะว่าแจกันบังพี่น้องเห็นบ่ชัดปานใดเด้อให้ FC อ่านเอาเองค่ะพี่น้องน้องจะอ่านผิดผิดถือเพราะว่าแจกันเพิ่นบังเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ พระพุทธรูปปางนาคปก มีนามว่าพญามุจรินนาคราชเอาอีหลามาหยังลูกมาเฮ็ดโรงทานบ่ลูกหรือว่ามาเที่ยวหรือว่ามาเฮ็ดบุญลูก
มาเล่น
โอ้ยหลามาตะบ้านไหนคะลูก บ้านทงใหญ่มากับผู้ใดคะ
แม่
มากับคุณแม่บ่ลูกอันนี้เป็นบ้านเดียวกันเลยบ่จ้าหรือว่าเป็นพี่น้องกันคะ โอ้เป็นเพื่อนกันเป็นพี่น้องกันโอ้ นี่ค่ะ เพิ่นก็จะมีสร้างบริวารเพิ่นเป็นครู น้องจะไปใช้กับคันมีพญานาคราชนี่เพิ่นจะมีสร้างค่ะเพิ่นจะมีองครักษ์สองเชือก เพิ่นสิมีสร้างสองเชือกค่ะ เพิ่นจะมีสร้างสองเชือก อันนี้ พญามุจรินนาคราชค่ะ ปางนาคปกเด้อค่ะเด้อเพิ่นปกเพราะว่ามีฝนตก7 มื้อ 7 คืนเพิ่นก็เลยแผ่ บารมีปกป้องพระพุทธศาสนาเพื่อบ่ให้ฝนตก ถือพระพุทธเจ้าก็เลยว่าพญานาคราชมุจรินปางนาคปกค่ะพี่น้อง ประวัติก็ตามที่น้องจะอ่านนะคะอ่านผิดๆถูกๆขออภัยเพราะว่า แจกันบังค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวน้องจาจะพาเข้าไปเบิ่งบริเวณวัดเด้อค่ะเด้อมื้อนี้มีทอดกฐิน นี่ค่ะ ทอดกฐินวัดป่าจิก สิริอาภัสราธรรมา นุตปัสสีอ่านผิดขอโทษขออภัยค่ะพี่น้องอ่านได้แค่นี้ละน้องจ้า สาธุเด้อ เข้าไปบริเวณงาน
ทำบุญใหญ่นะครับขอให้ทำบุญนะครับใจก็ทำบุญนะครับ วาจาก็จะตามมานะครับดังนั้นก็ขอทุกท่านได้ นะครับร่วมรับประทานอาหารกัน
น้องจ๋ามีบุญวาสนาหลายยิ่งนักค่ะได้มาเฮ็ดบุญ
นะครับตักแต่พอเพียง
ถึงวาระที่ต้องแสวงบุญแล้วพี่น้อง
อย่า เอา กินเยอะเกินไปนะครับควรที่มีมัตตัญญา
น้องจ๋าถึงเวลาต้องแสวงบุญแล้วเพราะว่า
นะครับเพราะว่าบางครั้งนะครับเราทานเยอะนะครับ
ได้มีโอกาสเทวดาเพิ่นให้เปิดทางให้น้องจ๋ามาสร้างบุญสร้างบารมีแล้วน้องจ๋าต้องคว้าไว้ค่ะพี่น้อง
ของดีทานก็จะหย่อน นะครับฟังธรรม นะครับ เจริญธรรมก็จะ
เจอป้ายแดงพี่น้อง
ทำให้เรานะครับเกิดความง่วงเหงาหานอนนะครับไม่
0209พี่น้องเลข แนวทาง มือแรง
ใจไม่ปกตินะครับมัวแต่
หรือว่าโค้งสุดท้ายของรัฐบาลนะพี่น้องเด้อ
อยากจะหลับนะครับดังนั้นก็ขณะที่
นี่ค่ะ
เจ้าทานอาหารพวกเราก็ รับประทานอาหารต่อจากพระคุณเจ้าก็เป็นการดีที่พวกเราได้เตรียมตัวเตรียมใจ
น้องจ๋าสิเข้าไปในบริเวณวัดค่ะพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดพิธีหยังแน่เนาะ
ข้าวก็ทานข้าวได้เลยนะครับตามอัธยาศัย ของพวกเรานะครับขอเรียนเชิญร่วมรับประทาน
อันนี้ต่อคิวเอาอีหยังคะ
ข้าวมีเยอะแยะนะครับให้เลือกเอาตามที่
อ๋อ
ชอบใจและก็เพื่อที่จะบำรุงธาตุขันธ์ของเรา
หมายถึงเฮ็ดโรงทานเลยจังไหน
ขันธ์ห้าอันประกอบด้วย
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
รูปเวทนาสัญญาสังวิญญาณนะครับจะต้องยังอยู่นะครับ
อ๋อ
สิ่งที่สำคัญที่สุดในโลกนะครับไม่ใช่ทรัพย์สินเงินทองหรือว่าอะไรก็แล้วแต่
เพิ่นต่อคิวเอาเขาที่อัน
นะครับ ที่
พระเพิ่น
สัพเพสัตตาอาหาระทิกา
เหลือจากชั้น พระแล้วเพิ่นก็ให้ญาติโยม
นะครับนี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับมนุษย์นะครับใครจะบอกว่า
รับ สิ่งมงคลต่อจ้ะ
เป็นทรัพย์สินเงินทองหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับก็คืออาหารถ้ามนุษย์ปราศจากอาหารแล้วจะอยู่ได้ไม่เกิน7 วัน
เขาเอิ้นอาหารทิพย์เนาะ พ่อพระพุทธ หลวงพ่อ เพิ่นได้ฉันเรียบร้อยแล้วเพิ่นก็จะให้ลูกหลานได้อิ่มน้ำค่ะเพิ่นเลยต่อคิว
นะครับนี่คือสิ่งที่ พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้นะครับสัพเพสัตตาอาหาระทิฏฐิกา
เพื่อเอาอาหารมาทานให้เป็นสิริมงคลให้ เป็นยาทิพย์พี่น้อง
นะครับ อาหารนะครับสัพเพ สัตว์ทั้งหลายมีชีวิตที่เป็นไปด้วยประกอบไปด้วยอาหารเท่านั้นนะครับถ้าขาดจากอาหารแล้วสติปัญญาก็ไม่มีเพราะว่าชีวิตอินทรีย์จะหายไป ดังนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับมนุษย์ก็คืออาหาร
น้องจ่าสิลองต่อคิวไปเบิ่งว่าสิได้หยังแน่นอ
นะครับสิ่งที่สำคัญ
ว่าเพิ่นเอาหยังพากันต่อคิวเอาเข่า
สำหรับความเป็นไป นะครับสำหรับความเป็นไปก็คือกรรมนะครับกรรมที่ เป็นประวัติคือความเป็นไปสำหรับ ชีวิตของมนุษย์หลังจากรับอาหารไปแล้วหายใจเข้าครั้งหนึ่งกรรมก็จะเข้าครั้งหนึ่งหายใจออกครั้งหนึ่งกรรมก็จะมาอีกครั้งหนึ่ง
ตามพวกแม่ชีที่เพิ่นมาจำศีล เพิ่นก็จะมารับอาหาร
นะครับอยู่ช่องว่างระหว่างการ
เพื่อไปต่อ ให้มีพลังในการสร้างบารมีต่อไป
เปลี่ยนจิตนะครับจากนับหนึ่งไปนับสองการเปลี่ยนจิตช่องว่างระหว่างหนึ่งกับสองกรรมจะแทรกตรงนี้นะครับนี่คือชีวิตที่ ทำให้มนุษย์เป็นไปถ้าขาดประวัติคือกรรมนะครับเขาเรียกว่าอุปฆาตกรรม
นี่ค่ะแม่ชีเพิ่นก็มารับอาหารแล้วเพิ่นก็มานั่ง
นะครับกรรมตัดรอนก็จะทำให้ชีวิตเราสิ้นถ้าไม่มีกรรมมาบำรุง
รับประทานเพิ่มพลัง
นะครับ ดังนั้นขณะนี้ก็พวกเราก็จะบำรุงธาตุขันธ์กันก็คือให้ธาตุขันธ์ได้รับอาหารที่เพียงพอนะครับ
นี่ค่ะด้านหน้าที่เดินทางเข้ามา
ธาตุขันธ์ได้รับอาหารที่เพียงพอเหมาะสำหรับในการเจริญ บุญกุศลในวันนี้นะครับเหมาะสำหรับการ เจริญทางใจนะครับเหมาะสำหรับการกระทำทางกุศลมหากุศลทั้งหลายที่เป็นบุญตามการที่ได้กล่าวไว้เบื้องต้นนะครับก็พวกเราก็เลือกเอา เลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ของเรา สำหรับในอดีตนะครับมนุษย์นะครับได้รับโภชนาหารที่มีประโยชน์นะครับสูงสุดของมนุษย์ก็จะมีอายุเป็นกับนะครับสูงสุดของมนุษย์ที่มีอายุเป็นกับก็ได้รับธาตุอาหารที่เพียงพอและก็ในโลกนี้มีอุณหภูมิร่างกาย อุณหภูมิอากาศที่ดีก็ทำให้มนุษย์มีอายุยืนยาวนะครับ
น้องจาจาล่องต่อคิวเอาอาหารลงท่านเพิ่นค่ะ ถ้าเป็นสิริมงคลกับชีวิต
จนกระทั่งเป็นกับนะครับไม่รู้จักตายไม่รู้จัก ที่จะเจ็บป่วยดังนั้น ก็ต่อมานะครับอายุก็จะลดน้อยถอยลงนะครับตามกาลเวลาเหลือ400,000นะครับไม่เกิน100,000พระพุทธเจ้าแต่ละองค์ก็จะมาอุบัตินี่คือธรรมนิยามนะครับธรรมนิยามของพุทธวงศ์นะครับจะไม่อุบัติ ในขณะที่มนุษย์
น้องทุกคนก็ต้องไปหยิบ
มีอายุเกิน 100,000 ปีจะไม่อุบัตินะครับเกิดขึ้นในขณะที่มนุษย์มีอายุต่ำกว่า100
ถาดอาหารตรงนั้นค่ะ
ปีนะครับ สำหรับพระพุทธเจ้า องค์ ของเรานะครับมีอายุอยู่ราวๆ100 ปีนะครับ ซึ่งเป็นพระพุทธเจ้าองค์ที่5ในภัทรกัปนี้ ปกติกัปหนึ่งเนี่ยจะอยู่ที่พระพุทธเจ้าประมาณ1 หรือ 2 องค์หรือบางกัปก็จะเป็นสุญญกัปก็ไม่มีพุทธเจ้าก็เป็นไปได้ ข้อสัตว์ที่จะบำเพ็ญบุญดีมา แต่ละพระองค์นะครับไม่เท่ากันนะครับพระพุทธเจ้าหรือบุคคลที่จะมาบรรลุธรรมก็ไม่เท่ากัน
ขออนุญาตด้วย ขอโทษนะคะ
นะครับ เพราะว่าบางองค์นะครับบุญญาธิการมีสูงบางองค์บุญญาธิการต้องสะสมไป อย่างเช่นพระพุทธเจ้าที่ของเรานี่เป็นปัญญาธิกะนะครับบำเพ็ญบารมี 20 อสงไขย
ไปหยิบถาดเลยค่ะคุณแม่ หยิบถาด ผู้ละอันผู้ละอัน
นะครับได้รับคำพยากรณ์ที่4อสงไขยนะครับ หลังจากนั้นขณะที่16อสงไขย ย้อนหลังไป
ค่ะประมาณนี้ค่ะลงท่านหยิบ
จะคิดในใจประมาณ9อสงไขยนะครับเปล่งวาจาอีก6นะครับพระพุทธเจ้าถึงจะได้รับคำพยากรณ์นะครับสำหรับพระพุทธเจ้าที่เป็นวิญญาธิกะนะครับจะมี
แม่หยิบเพื่อเนี่ยค่ะ เอาซ่อนให้หนูนั่งมาเอง
ทำบารมีนะครับไม่ต่ำกว่า 80 อสงไขยนะครับก็อสงไขยหนึ่งก็หลายหลายกัปนะครับเป็นต้น
เน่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 นี่เดี๋ยว หยิบเอาเด้อ ประมาณนี้ค่ะบริเวณ
นะครับพวกเราก็สะสมบารมีไปก็ถือว่าเป็น
โรงทานข้างในน้องอาจารย์สิมากินโรงทานข้างในค่ะเพราะว่าแจกโรงทานเจ้าของแล้วก็จะมากินอาหารทิพย์ของคนอื่น <laughs> กินอาหารทิพย์ของคนอื่นบ้านนี้
บารมีในทาง วัฏฏะสงสาร สุด นะครับซึ่ง
อาหารทิพย์อยู่บ้าน
สำหรับพวกเราก
บ้านเราอุดมค่ะพอดีมาเห็นโรงทานหลานกำลังแจกก๋วยเตี๋ยวอยู่
็ มีบุญทานบารมีไว้เป็นเสบียง
ก็เลยเข้ามาเบิ่งเข้ามาในงานว่ามีอย่างแน่เอาคุณแม่หยิบข้าวเหนียวให้จักหน่อยแน่ไม่ต้องหลายเด้อเดี๋ยวทำบ่เหมือนน้อยเดียว
เราไม่รู้ว่า ในภพหน้าหรือ ภพต่อไปจะมีอะไรที่มาเบียดเบียนเรา
พ่อขอบคุณค่ะแค่นั้น
ทานบุญบารมีเท่านั้นนะครับที่จะทำให้เรา
มันกินย่านมันเหลือ
นะครับได้ผ่านพ้นตัวนี้ไปได้นะครับก็ขอให้พวกเราได้ สะสมบารมีนะครับก่อนสะสมบารมีก็อิ่มอกอิ่มใจแล้วก็
พี่น้องอยู่วัดนี่บ่
บ่ค่ะบ่มี
กาย ต้องพร้อมนะครับธาตุขันธ์ก็ต้องบำรุงนะครับ
แต่ว่าอันส่วนไตหลายอยู่เด้ นามสกุลน่ะหลายอยู่แต่ว่าบ่รู้จักกัน
สัตว์ทั้งหลายก็ต้องเป็นไปตาม
โอ้อยู่นี่ก็มีตัว
ส่วนไต
อาหารนะครับเพราะอาหารนี้เป็น
ตัวนาไต่
แมน
สิ่งที่มัน
นั่งรถโอนนั่ง
นำมาซึ่งความอิ่มอกอิ่มใจทุกอย่าง
นามสกุลสุวรรณไตแต่ว่า
นั่งรัด
พี่
นะครับ
นั่งรัด
สัตว์ทั้งหลาย
แมนเขาแต่ว่า
นั่ง
ก็ต้องเป็นไป
มันทอนนั้นรับนามสกุลสุวรรณไตหลายหลาย
นะครับเพราะ
อยู่นี่
ว่าซั่น
ว่าธาตุขันธ์ก็ต้องบำรุง
มีหลายอีหลีอยู่หันอยู่
ถ้าขาด
แต่ว่า
นี่มีผู้นึง
อาหารแล้วร่างกายจะอยู่ได้ไม่เกิน
บ่รู้จักกันแปลกบ่
เรามาอยู่นี่เรามาเฮ็ดทั่วอยู่นี่
7 วัน นะครับ
โมสุวรรณไต
ถ้าเป็นพรหมนะครับถ้าเป็นพรหมก็
ร้านไข่ข่อย
บ่
ต้องมีอาหารคือทางจิตทาง
บอกเราเด้อว่า
คือนั่งรัด
พ่อสุวรรณไตว่าซั่นเพิ่นอยู่บ้านเราอุดม
ใจความ ความยินดีในทานทั้งหลาย
บ่ไกลกันเด้ล่ะ
แม่น
ก็จะระงับอาหาร
ข้าวเหนียว
ที่เป็น กาวลิงกลาหารที่เป็น สาหารขึ้นไป
ข้าวเจ้าหมดละบ่หมดละบ่
นะครับ อาหารของพรหมก็คือความเลื่อมใสศรัทธาความยินดี
อ๋อหมดแล้ว ข้าวเจ้าหมดพี่น้องกินข้าวเหนียวแทน
ที่เกิดจากอำนาจทาน
มากับไผหลายบ่
นะครับทำให้
มาเห็นลงท่านกับหลานหลายอยู่จ้ะเอามา 3 คันรถ
คนมีอายุที่ยืนยาวนะครับ
รถกระบะ2แล้วก็รถเก๋ง 1
หายใจครั้งหนึ่งก็เท่ากับมนุษย์เนี่ย
แจกก๋วยเตี๋ยวอยู่ด้านหน้าใกล้สิหมดแล้วล่ะคุณแม่
ประมาณเกือบ
บ่เดี๋ยวคนเขาคิวหลายอยู่
500 ปีขึ้นไป นะ นะครับ พรหม นะครับกับพริบตาครั้งเดียวพระพุทธเจ้านี่อาจจะอุบัติแล้วสองครั้ง
มาหมองนี่ก่อนดิ นี่ค่ะน้องจาเทียน
ต่อพระองค์นะครับนี่คืออำนาจของกาล
อันไป ทานอาหารลงท่านน้ำเพลินค่ะเพิ่นเป็นสิริมงคลเนาะค่ะเนาะ
จะมีเฉลยสุดลือนะครับ
เพิ่มพลัง นี่ค่ะ
อย่างเช่นพระ
นี่น้องจาต่อคิวเอาอาหารลงท่าน
มหาพรหม นะครับที่รอนะครับ รับช่วงตั้งแต่พระเจ้าอุบัติก็พากันร้อยดอกไม้นะครับเนรมิตดอกไม้มาร้อยดอกไม้รอมาบูชาพระพุทธเจ้านะครับตั้งแต่พระเจ้าอุบัติแต่กว่าจะรู้ตัวพระพุทธเจ้าก็เข้าสู่พระนิพพานแล้วนะครับดอกไม้ที่ร้อยนะครับได้ครอบจักรวาลนะครับนำมาบูชาพระพุทธเจ้ากว่าจะร้อยเสร็จก็กินเวลาเกือบ80
แมน
ปี นะครับ ดังนั้นพรหม ถึง
นี่ค่ะน้องจาจาที่อัน
มีอายุยืนยาวมากกว่าเราเป็นแสนกัปนะครับ ขณะเดียวกันก็พวกเราก็มีสิทธิ์ที่จะเป็น
มีหลายอย่างค่ะมีแกงหน่อไม้ดอง
เทวดาและเป็นพรหมได้ถ้าบำเพ็ญศีล
ใส่ไก่ค่ะพี่น้องแล้วแกงเห็ด
บารมี ให้เต็มทานบารมี
น้องจาอยากกินแกงเห็ดพี่น้อง่
ตางๆรักษาศีลนะครับ
หวดปะโนหวดปะโนติ
หอดบ่เนาะหอดบ่เนาะแกงเห็ดข่อย
คนที่จะมีอายุยืนยาวก็คือ
มีบุญอยู่ดอกข่อยเฮ็ดบุญหลายอยู่
รักษาศีลข้อหนึ่งคนที่มีทรัพย์ก็คือรักษาศีลข้อสอง
น้องจาสิเอาแกงเห็ดเด้อพี่น้องเด้อ
คนที่ไม่มีคน เป็นศัตรูเยอะนะครับก็มีแต่คนเกลียดนะครับก็เป็นรักษาศีลข้อสาม
เอาเห็ดจักตอนเด้ อให้ได้ซิมน้ำหมูน้อยนึงก็ยังดี บ่ได้กินโดนอะไรเห็ดอันขอดขาวเห็ดบดเนื้อ
นะครับคนที่มีผิวพรรณงามนะครับคนที่มีผิวพรรณงามไม่อ้วนเกินไม่
อึบเอาแค่นี้เอา ได้อยู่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 
ดำเกินไม่ขาวเกิน
กูละตอนสองตอนได้อยู่
นะครับ ผิวพรรณรูปร่างหน้าตาสมส่วนก็คือศีลข้อสี่
กินจักหน่อยนี่ค่ะ
นะครับ อ้วนเกินรูปร่างหน้าตาดีส่วนศีลข้อห้าก็คือสติปัญญานะครับสติปัญญาที่พวกเราได้
เพิ่นได้ลงท่านแล้วเพิ่นก็พากัน นั่งตามอัธยาศัยเลยค่ะ โอ้นี่เด้ซุปหน่อไม้มันบ่มีส่วนเนาะ
ระลึก นะครับได้ไป เสพสุรา
นี
มึนเมาสิ่งเหล่านี้ก็นำมาทำให้เราเป็นผู้ที่มีสติปัญญาดีให้มึนเมา
่ แกงเห็ด โอ้มากินแกงเห็ดนะ คุณน่าไปแซงหนาหนูได้เด้อซ่าเด้
สิ่งที่เราเห็น
โอ้ยบ่ได้ว่า
รอบ
บ่ได้
ให้เป็นไปเหมือนกับเรา
รอบบ่ได้
บ่ได้ฟ้าวติ
ตกอยู่ในตม
บ่ได้ฟ้าวปาน
นะครับ
อ่ะ
นั้น
เอา
เหมือนนกกระทาไอ้นกกระสา
ไข่พะโล้จักหน่อยพี่น้องไข่พะโล้
ที่ยังหนุ่มนะครับหลงระเริงในบ่อ
ของอาหารโปรดไข่พะโล
ที่มีปลาเยอะๆนะครับพอท้ายที่สุดเมื่อตัวเอง
้
ฮะเออ
สาธุ
ซุปเฮ็ดบ่
ใกล้แก่
สาธุ
ครับนกกระทา
สาธุน้ำเพิ่นตัวเอาบ่นี่รู้จักให้เนี่ย
นกกระสาหนุ่มก็เลยมาเตือนว่า
เอาอยู่
ควรที่จะไปจากบ่อนี้ได้แล้ว
เอาไข่หรือเอาเนื้อไก่
เอาไก่จ้า
กระทาไอ้นกกระสาตัวนี้ก็บอกว่ายังมีปลาเยอะ
เอาหยังอีก
เอาน้ำด้วยเพราะ
ที่ให้เรากินและอิ่มหนำ
เอาน้ำ
ว่าคนแก่
สำราญ พอเรากินเสร็จแล้วจะไป
ต้องซดน้ำ
ทีนี้ถึงการเวลานั้นตัวเองก็
ได้บ่
พอแล้วค่ะ
ถึงความแก่ ไปไม่ได้
เดี๋ยวขอแกงจืดก่อนเด้อบาดนี้เด้อ
ก็กลายเป็นนกกระสา
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ตม
บาดนี้มาแกงจืดเด้อบาด
นะครับตกอยู่ในตม
มากินประเภทเห็ดนะ
นะครับไปไม่ได้สูญสิ้นพละกำลังแล้วไม่สามารถบินได้
เอาหน่อยนึงกับพ่อเอาก็เป็น
ดังนั้นนะครับ
เป็นวิธีการสร้างไหว
คนที่มี
มัน
พ่อได้เป็นอาหารทิพย์
สติปัญญาพึงระลึกถึงการนี้เวลาสมัยที่เราควรที่จะบำรุงควรที่จะ รักษาศีลควรที่จะ แสวงหากุศลต่างๆนะครับการสมัยตัวนี้เป็นสิ่งสำคัญ
อ้าว ต้มปันไข่พะโล้
ผู้ใดระลึกถึงได้เร็วผู้นั้นก็จะ
เอาก็จะไปตักที่หลัง
ได้สิทธิ์ในการที่จะ
อ่ะ เอาใส่เราเด้อบาดนี้เด้อ เอา
เป็นผู้ที่เข้าถึง
นี่ค่ะน้องจา
ความได้เร็ว ผู้ใดที่
แกงจืดพี่น้องแกงจืด
หลงมัวเมาผู้นั้นก็จะยังขาดสิ่งนะครับไม่สามารถที่จะต้องบุญความเพียร
มันมีอย่างอีกเนาะบ้านนี้เนาะมีแจวนี่เด้แจวเด้
นะครับสำหรับช่วงนี้ก็
แจวกินแก้แก้เลี่ยน
คณะ ท่านญาติโยมนะครับก็ ขอเรียนเชิญให้ท่านรับประทานอาหารด้วยความ สบายสบายใจนะครับไม่ต้องคิด
ประมาณนี้ครับพี่น้อง
กับข้าวกับปลาอาหารอะไรที่ถูกใจก็บำรุงธาตุขันธ์ไป นะครับแต่อย่าเยอะนะครับเพราะว่าเวลาที่สำคัญที่เราต้อง นะครับ ทำพิธีในการทอดกฐินที่มีครั้งเดียวอยู่ใน หนึ่งปีนะครับก็มีก็พยายามรักษาธาตุขันธ์ให้ได้เพื่อให้มีชีวิตความเป็นอยู่นะครับก็ช่วงนี้ก็ขอให้ทุกท่านได้รับประทานนะครับอย่าง อร่อยนะครับอย่างมีความสุขก็ขอพักแต่เพียงเท่านี้
ออกก่อนเลยครับออกก่อนเลย งานก่อนเลย
แจวแซ่บ
แก้วหนึ่ง
ค่ะน้องจานี่ค่ะ จะมาเอาอาหารลงท่านเพิ่นค่ะ เพื่อเป็นสิริมงคล
เบิดบ่ เบิดแดก เอาเลยเอาเลยไปปลาแดกปลาร้านี่ เศร้า เดี๋ยวพอสินเนี่ยมัน
เหมือนละจ้ะแล้วแตะน้ำ
แก้วข้าง ไปน้ำกันนะ เอาแม่โชว์แม่ งาน เอาแม่โชว์แม่เอาไป แก่แล้วเขา
โอ้ส้มตำ ซิมจังหน่อยก็เอาดอก พี่น้องน้องจ้า ขออนุญาต ลงจากคลิปด้วยค่ะเด้อ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ